เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ผ่านมา ทางเทศบาลเมืองต้นเปา นำโดยนายสุภคิน วงศา นายกเทศมนตรีเมืองต้นเปา ได้จัดงานแถลงข่าว ป๋าเวณีสรงน้ำพระธาตุห่มผ้าพระนอนแม่ปูคา วัดพระบ้านประจำปี 2558 ซึ่งงานจะมีตั้งแต่วันที่ 3-4 มีนาคม 2558 ณ วัดพระนอนแม่ปูคา ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 3 เป็นต้นไป เริ่มขบวนสรงน้ำ โดยประชาชนตำบลต้นเปา 9 วัด ที่วัดพระนอนแม่ปูคาจนถึงวัดสันป่าแดง
ก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับวันนี้พี่ดาบลาบมากำลังใจนะครับคุณนั่นนะครับการเกษตรคนหมู่5หมู่6ในเป็นนัก เพราะพี่ดาบขยันเนี้ยนะเป็นตัวอย่างผู้ใหญ่บ้านที่ดีนะครับนายกก็อุ่นใจนะครับแล้วก็ งานสรงน้ำพระธาตุห่มผ้าพนอนพระบ้านแม่ปูคาเนี่ยเขาอยู่ใน ปฏิทินท่องเที่ยวของตำบล แล้วก็ได้ส่งต่อเข้าไปยังการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ สำนักงานเชียงใหม่ซึ่งตัวเชื่อมไปทางทท.ส่วนกลาง ซึ่งตอนนี้เนี่ย ในทท.ส่วนกลางเองนะครับนโยบายจากนายกรัฐมนตรี ชุดปัจจุบัน ว่าจะต้อง สนับสนุน การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมใจจื่อคำว่าวิถีไทย นะครับผมก็บอกปลัดไปว่าปีนี้จะต้อง ทำการ เน้น วัฒนธรรมอย่างเข้มข้น เพื่อเข้าสู่ในระบบนโยบายของรัฐบาลกลาง คนมา L4 งานที่ผ่านมานั้นเรือนหมื่น นะครับซึ่งภาพนั้นคงจะปรากฏสู่สายตา ทั้งในบ้านเฮาตัวต่างประเทศซึ่ง NHK ของญี่ปุ่น แล้วก็ทาง สายเครือข่ายของ อเมริกันของประเทศอเมริกานะครับได้เผยแพร่ในหลายรัฐ ซึ่งคงจะส่งต่อไปอีกเรื่อยๆถึงยุโรปตะวันตกตะวันออกซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวหลักของเราในจังหวัดเชียงใหม่ และที่สำคัญที่สุดนะครับน้องครับ ท่านสื่อมวลชนครับ ที่อินกับกระแส เชียงใหม่ Tourist Fever เนี่ยก็คือ นักท่องเที่ยวจีน ซึ่งมาแรงแซงทางโค้งเลยตอนนี้ นั้นในช่วงที่เราจะต้องแถลงข่าวในวันนี้เนี่ยนะครับ นอกจากมีงาน ซึ่งมันจะไม่ได้ตรงกับศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ มันจะตรงในปฏิทินในเรื่องของ แรมข้างขึ้นข้างแรมของประเพณีสรงน้ำพระทั้งประเทศไทย แต่ว่าถ้าท่านมาจะใดก็ตามเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนซึ่งไม่ได้มาในช่วงเวลาดังกล่าวคืออาทิตย์หน้าเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้ามาเคารพสักการะ พระนอนพระป้านซึ่งเป็นที่สักการะของคนในตำบลต้นเปาและอำเภอสันกำแพงของเราเนี่ย มายาวนานเนี่ยได้ตลอดเวลา และที่สำคัญที่สุดวิหาร ที่เราเห็น สวยงามแล้วยังคงเป็น รูปลักษณ์แบบอย่างของต้นแบบของวิหารในสมัยโบราณ แล้วก็มีความทันสมัยและสวยงามมากนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยก็ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ขององค์พระครูบาเจ้าครูบาศรีวิชัย ซึ่งท่านได้มาจำวัดและสร้างบูรณะ วัดพระนอนของเราวิหารของเรา ให้ได้มาสู่ชั่วลูกชั่วหลานปัจจุบัน สิ่งที่เราได้รวบรวมมาในอดีต นั้นก็คงจะต้องแปลเป็นภาษาหลายภาคส่วนนะครับ บอกว่าวันนี้อังกฤษคงบ่ปอแล้วครับ คงจะมีเรื่องของภาษาจีน ญี่ปุ่น แม้แต่ภาษาที่ตัวเลขท่องเที่ยวเข้ามานักๆเนี่ย เราก็คงจะต้องเผยแพร่ต่อไป เท่าที่ทางเทศบาลเราจะทำได้ ซึ่งท่านปลัดก็คงจะได้มาอู้ เนื่องจากว่ารับนโยบายไปเต็มๆ จริงๆ แล้วผมจะหมดวาระ 2 เดือนนะครับ พอดีท่านนายกท่านใจดี นายกรัฐมนตรีเปิ้นหื้ออยู่ต่อจนเลือกตั้งนะครับ แต่จริงๆ ผ่องทางหื้อปลัดไปแล้ว ปลัดว่าให้ทำต่อด้วยกันอยู่นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมคงต้องสานงานนโยบายที่ค้างกันต่อ งั้นท่านสมาชิกสภาในวันนี้นะครับ จะเปิดสภาในวันที่ 2 อนุมัติเงินประมาณ 2-3 ล้านนะครับ ในเรื่องของสาธารณูปโภค เราก็ต้องทำหน้าที่กันต่อไป ฝากพี่น้องชุมชนเฮา ฝากสื่อมวลชนว่าเทศบาลเมืองต้นเปา แล้วก็พี่น้องชุมชนตำบลต้นเปาเฮามีความสามัคคี ความมุ่งมั่นในการพัฒนาบ้านเมืองเฮาเพื่อลูกหลานเฮาอย่างไรต่อไป
น้ำพระธาตุห่มผ้าพระนอน ประจำปี 2558 ในปีนี้ ซึ่ง ตุ๊เจ้า ท่านก็ขอเกริ่นนำตั้งแต่ ต้นว่า งานป๋าเวณี ถ้าคนไทยฮ้องว่าประเพณี แต่คนเมืองนี่จะฮ้อง ว่าป๋าเวณี เดือน 6 เป็ง ป๋าเวณีเดือน 6 เป็งนี้ ของตังเหนือ จะเร็วกว่าของภาคกลางไป 2 เดือน เดือนนี้เป็นเดือน 6 ของภาคเหนือ แต่เป็นเดือน 4 ของภาคกลาง จะเลี้ยวไปอยู่ 2 เดือน และปีนี้เดือน 6 เป็ง ทุกๆปีนี้เดือน 6 เป็งนี่ จะ ตรง จะบ่ตรงกับวันสำคัญทางพุทธศาสนาอย่าง แต่ถ้าเดือน 5 เป็งนี่เปิ้นเรียกว่าเดือนวิสา วันวิสาขบูชา แต่ปีนี้ ตรงกับเดือนมาฆบูชา ก็คือมันเพิ่มขึ้นมาเป็นแหม 1 เดือน ร่วมกันจัดงาน ประเวณีสรงน้ำเดือน 6 เป็งของวัดพระนอนแม่ปูคา ในโอกาสนี้ก็ดีก็ขอ เราท่านทั้งหลายช่วยประชาสัมพันธ์ ใน 2-3 วัน 4-5 วันที่จะมาถึงในวันข้างหน้าก็คืองานประเวณีเดือน 6 เป็งวันที่ 3 ที่ 4 อันนี้ก็ขอได้มีโอกาสเชิญชวนประชาสัมพันธ์ ต่างๆบอกให้กับสื่อมวลชนตลอดถึงคณะศรัทธา
ครับ สวัสดีครับ ผู้สาธารณชนและนักท่องเที่ยว ทุกท่านนะครับวันนี้เทศบาลเมืองต้นเปานะครับมีความภูมิใจจะได้เชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมงานสรงน้ำพระธาตุห่มผ้าพระนอนแม่ปูคาตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ พี่น้องครับใน วันที่ 3-4 มีนานี้ถือว่าเป็นวันมาฆบูชานะครับและที่สำคัญตรงกับวันเพ็งพุธของตางประเพณีล้านนาของเขานั้นเทศบาลเมืองต้นเปาร่วมกับวัดพระนอนและกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อจะเผยแผ่พุทธศาสนาโดยเฉพาะในเขตพื้นที่เมืองต้นเปานั้นเรามีวัดพระนอนวัดป้านแม่ปูคาที่เป็นที่สักการะนับถือของคนอำเภอสันกำแพงมาหลายร้อยปีนั้นปีนี้เป็นปีที่เทศบาลเมืองต้นเปานั้นเราจะได้โปรโมทประชาสัมพันธ์วัดพระนอนเพื่อการท่องเที่ยวจะได้เชิญชวนพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องบ้านเฮาแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศเข้ามาร่วมในงานซึ่งท่านคงจะได้พบกับ การแสดงทางวัฒนธรรมและก็การได้กราบสักการะวัดพระนอนวัดพระปานของเฮาแล้วก็ที่สำคัญ พระครูบาศรีวิชัยเจ้าซึ่งได้เคยบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระนอนมาโดยตลอดนั้นท่านก็จะได้มาทำบุญร่วมกันกับหมู่เฮาขอเชิญชวนทุกท่านนะครับใครที่ว่างวันที่ 3 4 มีนาคือวันอังคารวันพุธนั้นวัดพระนอนนั้นเราได้เปิดสักการะ ผู้สาธารณชนที่มีความสนใจในด้านพุทธศาสนาทุกท่าน เหมือนเช่นเคยนะครับกราบเรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ